안녕 안녕 สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMa Channel กันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นัดก็จะมาแปลนะคะ skill เนาะที่ได้ถูกปรับในการอัปเดตวันที่ 17 มีนาที่ผ่านมานี้นะคะ อันนี้คุณภูริพงศ์นะคะ เขาก็ได้ทำการแปลไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใครที่ยังไม่รู้นะคะ หรือดูแล้วตอนแรกมันยังไม่ได้แปลเนาะ แล้วเขาเอามาใส่คำแปลใต้ภาพทีหลังเนาะ ก็สามารถมาดูได้ที่ลิงก์ของคุณภูริพงษ์เลยนะคะ ในกลุ่มโอเมจิเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวน้อยก็จะมาพูดว่ามันมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างเนาะ สำหรับคนที่แบบหาอ่านไม่ได้หรือว่ายังไม่รู้ว่าเขามีปรับอะไรกัน เราก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางให้กับเขานั่นเองค่ะ โอเคเนาะ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นโอเมจินะคะ Hiromasa นั่นเองเนาะ skill passive ของตัวนี้นะคะ เลเวล 5 เพิ่มทำให้ผลของมิตามะ แล้วก็ passive อีกฝ่ายไม่แสดงผลนะคะ ก็น่าจะเป็นอันนี้นะคะทุกคน นี่ skill นี้นี่เองนะคะ ที่ได้ปรับมาเนาะ นี่ไง เพิ่มความเสียหาย action 10 damage แล้วก็จะไม่ทำให้มิตามะ หรือ passive skill ของฝ่ายตรงข้ามนะคะ แสดงผล ก็ดีเหมือนกันเนาะ มันเอามาคู่กับเงาใช่ไหม สองอันนี้ น่าจะใช่นะคะ โอเค ไปต่อตัวต่อไปดีกว่า นี้ไฮไลท์ของเรานะคะ ที่กำลังเป็นที่ระบาดอยู่ตอนนี้นะคะทุกคน ก็คือ SP อาราคาวานั่นเองเนาะ ในส่วนของ skill 2 นะคะ จะมีการ buff damage ที่ได้รับลดลงนะคะ ลดความเสียหายฝั่งเรานะคะ ที่ได้รับ 10% นะคะ แต่เดิมทีเนี่ยมันจะอยู่ที่ 20% เนาะ ก็โดนลดลงมาเหลือ 10% แต่ว่าเพิ่ม stack ได้สูงสุด 30% นั่นเองค่ะ แต่ว่ามันเริ่มต้นน้อย แต่ว่าก็ได้เยอะอยู่นะคะ ถ้าเก็บ แล้วก็ทุกๆ 300 damage จะเพิ่ม 1% นะคะ เพิ่ม skill ของ C Wave เข้าไปนะคะ โจมตีฝ่ายตรงข้ามเป็น skill หมู่นะคะ 60% แล้วก็เลเวลของ skill 2 เนี่ยนะคะ เวลาอัพเนาะ ขั้น 2 นะคะ เลเวล 2 ก็คือเพิ่ม damage ของ C Wave นะคะ จาก 60% เป็น 120% เนาะ แล้วก็เลเวล 3 skill ของตัวเก็บ stack เนี่ยนะคะ จะไม่หายไปนะคะ เมื่ออาราคาวะ SP ถึงแก่ความตายนะคะ สู่ขีดนั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็ขั้น 4 นะคะ เลเวล 4 เมื่ออาราคาวะ SP ตายนะคะ จะฟื้นฟูพลังชีวิตเพื่อนร่วมทีมนะคะ 125% ของเลือดอาราคาวะเนาะ แล้วก็เลเวล 5 นะคะ skill Sea Wave นะคะ เก็บ stack เพิ่มความแรงได้สูงสุด 5 stack ด้วยกันนั่นเองค่ะ แล้วก็ปรับให้ skill 2 นะคะ ไม่ต้องใช้ลูกไฟนะคะ ปกติใช้ 1 มั้ง น่าจะถ้าจำไม่ผิดเนาะ โอเคเนาะ แล้วก็ในส่วนของ skill 3 นะคะ ขั้นของ skill เนาะ เลเวล 2 จะเพิ่ม damage เป็น 315% นะคะ แล้วก็เลเวล 3 ทะลุความเสียหายเนาะ น่าจะทะลุเกาะนะคะ ทะลุทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ไม่หาร น่าจะประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เลเวล 4 เนาะ ไหนละ เพิ่ม damage เป็น 335% เนาะ โห แรงมากเลยอะ เป้าเดี่ยวใช่ไหม น่าจะใช่นะคะ แล้วก็เลเวล 5 มี เมื่อมี stack นะคะ 3 stack ขึ้นไปเนาะ Fury หรือเปล่า จะลดพลังป้องกันของตัวเองลง 20% นะคะ และความเสียหายเพิ่มขึ้น 44% แล้วก็จะได้ buff damage ลดลงให้กับเพื่อนร่วมทีม 1 turn นะคะ อ๋อ ถ้ามี 3 stack ปุ๊บ กดใช้ skill ปาด ก็จะลดพลังป้องกันเอง 20 แต่ว่าจะเพิ่มความเสียหายไปอีก 40% แล้วก็เพื่อนร่วมทีมก็จะได้รับ buff ด้วยเหมือนกันเนาะ โอเค ไปดูในเกมค่ะว่ามันแปลเป็นยังไง มีหรือเปล่านะ ฉันมีอยู่นะ นี่ไง ยังไม่ได้ปั้นเลยทุกคน นี่เนาะ โอเค ก็ใช้ศูนย์ไฟแล้วนะคะทุกคน มีการปรับมาเนาะ นี่ไง ซีเวฟ โอ้โห แปลได้เป๊ะปังอลังมากค่ะทุกคน โอเคเนาะ ปรับแล้วนะคะ นี่ เป้าเดียวเหมือนกันแฮะ เก่งค่ะ เก่งมาก คุณพ่อกลับมาครั้งนี้ ไม่ใช่ซอมบี้ที่ยืนโง่ๆอีกต่อไปนะคะทุกคน โอเคค่ะ อันนี้เป็นตัวที่3เนาะ เป็น โอนิกิริ SP หรือเปล่า น่าจะใช่นะคะ ใช่แหละ <laughs> ไม่ใช่ว่าน่าจะใช่ เลย skill level 2นะคะ เวลาอัพถึงเลเวล 4 เนาะ เคาน์เตอร์ แล้วก็ damage jam จะได้รับ buff stack 1ขั้นนะคะ เพิ่ม damage 20% สามารถเก็บได้สูงสุด 5 ขั้นนะคะ ของเดิมเพิ่ม 30% สามารถเก็บได้สูงสุด 3 ขั้นนะคะ อ๋อ อันนั้นมัน 30 ได้ 3 ขั้น แต่อันนี้เราเป็น 20% นะคะ ได้ 5 ขั้นเนาะ ก็เยอะกว่าอยู่ดี แต่ว่าใช้เวลาเก็บนานขึ้น แล้วก็ปรับ skill นะคะ ให้ไม่มี cooldown เนาะ ร่างเงาเวลา summon ออกมาก็จะไม่ถูกทับกับตัว unit เนาะ เช่น พวกหอย พวกงู อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะไม่ทับกันเนาะ ตำแหน่งนั้นอะที่มันมีอะไรปักอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็เลเวล3เนาะ เวลาอัพถึงขั้น 5 นะคะ move bar เหลือ 40% นะคะ จาก 50% เนาะ อันนี้ก็ยังไม่รู้นะคะว่าปรับใหม่แล้วมัน skill มันเป็นยังไงเนาะ น้องก็ไม่มีด้วยสิ เจ้า SP โอริอยากได้อยู่นะ แต่น้องไม่มาเลย skill นี้ใช่ไหมที่ปรับ นี่ไง นี่นะคะทุกคนที่ได้ปรับมาเนาะ ไม่ใช้ไฟแล้ว ไม่มี cooldown ด้วย เห็นเขาว่าอะไรนะ ถ้าอยากให้เงาหายใช่ไหม ต้องให้ตัวที่เรา mark เงาไว้อะค่ะ โจมตีปกติใส่ตัวโอนิกิริ1ทีนะคะ เงาถึงจะหาย หรือไม่ก็ให้ทุกทีมของฝ่ายตรงข้ามนะคะ ตีปกติใส่โอนิกิรินะคะ เมื่อตีครบ5ครั้งเนาะ ก็คือเอาฝ่ายเขาอะมาตีนางเนี่ย5ครั้ง เงาก็จะหายไปนะคะ ก็เป็นการที่แบบว่าเหมือนใบ้เหมือนกันนะ และเมื่อโอนิกิริโจมตีเนี่ยมันจะอันนี้อีกนะคะ passive มันอะจำไม่ได้เหมือนกันแฮะ เหมือนมันจะใบ้หรือเปล่า น่าจะใช่นะคะทุกคน นั่นแหละ ปรับมาครั้งนี้น้องอาจจะได้เฉิดฉายนะคะทุกคน เห็นเขาว่าเก่งอยู่นะ ก็ใครที่มีก็ลองไปเล่นดูนะคะ แล้วก็มาเมาท์มอยกันในกลุ่มเนาะ โอเคค่ะ มาในตัวของตัวที่4กันนะคะ ตัวนี้ Ubume นะคะ น่าจะเป็น SP เนาะ skill 1นะคะ ปรับไม่ลด damage ทุกการโจมตี3ครั้งเนาะ อ๋อ ปกติโจมตีมันจะลดนะคะ ก็ปรับเป็นไม่ลดแล้วนะคะ ก็คือตีแค่ไหนก็ตีแค่นั้นไปเลย แล้วก็เลเวล2เนาะ passive อันนี้จะเปลี่ยนเป็นทุกๆครั้งที่เริ่ม turn ของ Ubume จะได้รับ buff ช่วยเหลือเพื่อนนะคะ ทันทีเมื่อมีการโจมตีฝั่งเรา เดี๋ยวขอแปลกันนะ เวลาเริ่ม turn ปุ๊บ จะได้ช่วยเหลือเพื่อน โอเค นะ น่าจะประมาณนั้น แล้วก็ passive นะคะ จะเพิ่ม damage เป็น 10% ของเดิมเป็น 5% นะคะ โอเค แม่เหรอ แม่นกเหรอ แม่นกก็ยังไม่ได้นะเนี่ย ปรับอะไรวะ skill 1ใช่ไหม น่าจะ skill นี้นะคะ ที่เวลาตีครบ3 stack เนาะ ก็จะไม่ลด damage แล้วก็ passive อันนี้ at the start turn จะได้รับ 2 ขนนก 2 ขนนกนี้ เวลาเพื่อนตีก็จะไปแจมด้วยหรือเปล่า น่าจะใช่นะคะ โอเค เพิ่ม damage ด้วยใช่ไหม เอ้า damage มาจากไหนวะ passive ขนนกเชน อันนี้ไงนี่ไงไง buff 10% 5 stack อ๋อเหรอเออรู้เหมือนกันเนาะ ขนนกนี่มันได้จากอันไหนอ่ะ ไม่บอกแฮะ น่าจะเป็น passive ติดตัวไปเลยนะคะทุกคน โอเค ตัวต่อไปดีกว่า ตัวที่ 5 นะคะ Kidomaru นั่นเอง skill 1นะคะ ผลของล็อกนะคะ จะเป็น 100% เนาะ ของเดิม 90% น่าจะเป็นโซ่นะคะ แล้วก็มอบเอฟเฟกต์ Hidden นะคะ ซ่อนตัวเนาะ ซ่อนจะได้รับความเสียหายน้อยลงเนาะ อ๋อ อันนี้มี2ตัวในตัวเดียวเลยใช่ไหมอ๋อนี่ คิโดเหรอ คิโด คิโดน้องก็ไม่มีอีกแล้ว <laughs> ตัวใหม่ๆไม่ค่อยมีเลยอ่ะ มีแต่ SSR ตัวเก่าๆนะคะทุกคน แล้วนางไปไหนแล้วเนี่ย อยู่ไหนนะ นี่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  ก็เป็น 100% นะคะ นี่ไง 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 เดี๋ยวก่อนนะ to enemy ถ้า not enemy ไม่มีตัวไหนล็อกเลย ก็จะมีโอกาส 100% ที่จะล็อกนะคะ action จะได้เกณฑ์โอเค แล้วก็ skill มอบ เอฟเฟกต์ซ่อนด้วยนะคะ damage ลดลง 20% โอเค ไป ตัวต่อไปดีกว่า Tenjo-kudari นะคะ อ้าว skill 2 นะคะ เพิ่มต้านทาน เพิ่มขึ้น 2 เท่านะคะ ตัวน้องเทโจดาริ น่าจะเพิ่มไม่แค่ตัวเองนะคะ คนอื่นก็เพิ่มแค่เท่าแค่อันเดียวนะคะ แล้วก็ skill 3 นะคะ หลังจาก EVO น้องนะคะ เมื่ออยู่ในสภาพของอันนี้ จะเพิ่มต้านทานอีก 75% ต้านเยอะมากเลยอะ ต้านมาแข่งกับอะไรอะลูก ไม่เข้าใจเลย น้องนะคะ ว่าจะปั้นอยู่นะคะทุกคน แต่ก็ยังไม่ได้ปั้นเลยอะ คิวเยอะมากเลยการปั้นตัวละครเนี่ย อันนี้นะคะ นี่ไงที่ได้ปรับมาเนาะ passive ตัวนี้ใช่ไหม ใช่ จะเพิ่มต้านทานให้กับเพื่อน 10% แต่ว่าตัวเองนั้นจะได้เป็น 2 เท่าก็คือ 20% นะคะ อ๋อนี่ไง ลืมไป เลเวล 4 นะคะ มันจะเพิ่มถึง 25% เนาะ ให้ 2 เท่าตัวเองก็จะมีค่าพื้นฐานอยู่ที่ 50% นะคะ ต้านทานเนาะ ว้าว เลิศเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ skill 3 เนาะ เวลา EVO แล้ว ทำอะไรได้นะ จะเพิ่มต้านทานอีก 75% ไหนไหนไหนดูหน่อยสิ นี่ไง All team enemy เพิ่ม 10% on the effect by 70% นะคะ โอเค ถือว่า buff น้องมาเพิ่มเนาะก็ดี น้องเก่งอยู่นะทุกคนสำหรับทีมที่ไม่ค่อยใช้ไฟแบบหวือหวาอะไรแบบเนี้ย เป็นแบบช้าๆหน่อยแต่ก็ใช้ไฟบ้าง ใช้น้องจะดีกว่านะคะ แบบคายุยะเนาะเพราะตัวนี้มันจะได้ต้านทานได้ฟื้นเล่นนิดนึง แล้วก็ได้เร่ง turn นะคะ เร่งแถบ turn นะคะ ถือว่าเก่งเลยทีเดียว ไอ้พวกที่แลกแต้มนี่เก่งอยู่แล้วนะคะ ดูอย่างน้องลูกปะอะไรนะ ลูกประคำเป็นตัวอย่างเนาะสมัยเมื่อก่อน นางก็เก่งของนางนั่นแหละ โอเคค่ะ มาถึงตัวที่หวือหวาเหมือนกันเนาะอีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็นตัวที่ 7 นะคะ เป็น SP Ubume เนาะ Effect Double Team นะคะ เมื่อมี Ubume ไม่ใช่ เมื่อ Ubume มี damage รวมสูงสุดในทีมนะคะ ไม่นับ summon นะคะ จะได้รับสถานะ First Feather นะคะ ขนนกแรกเนาะ ตัวขนนกแรกเนี่ย จะเพิ่ม damage ให้ Ubume 100%นะคะ และโจมตีช่วยเหลือเพื่อน 60% แล้วก็เลเวล 3 เนาะ Hook and Slash นะคะ เอ้ย Hook ป่ะ ไม่ใช่ Hook Hack and Slash หาก HP ของศัตรูต่ำกว่า 60% นะคะ จะเพิ่มความเสียหายเป็น 200% กับศัตรูตัวสุดท้ายนั่นเองค่ะ นี่นะคะ แม่ก็ไม่ได้ปั้นเนี่ย คือว่าตอนใหม่ๆนี่นะ ไม่ได้เล่นน้องนะคะ น่าจะเล่นหมาฟาร์มแหละ สมัยแรกๆอ่ะ เพราะว่าแม่ไม่มานั่นเอง อ้าว ทุกคนแม่หาย เดี๋ยวก่อนนะ ใช่พี่อุบุเมะเหรอเนี่ย อันนี้ไง skin แปลกตานะคะ หาไม่เจอ อันนี้ใช่ไหมที่เขาบอกว่าขนนกใบแรก นี่ไง มีโอกาส 30% ที่เราจะไปร่วมโจมตีด้วย และถ้า total attack higher ก็จะได้รับขนนกใบแรกนะคะ จะเพิ่ม damage 100% ด้วย แล้วก็เพิ่มอัตราตรงนี้เป็น 60% มั้ง น่าจะใช่นะคะ จาก 30% เนาะเป็น 60 น่าจะแบบอะไรนะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันอ่านงงจัง อ๋อ ก็คือถ้านางมี Attack สูงที่สุดในทีมนะคะ 5 ตัวนั้นน่ะ มันก็จะได้เอฟเฟกต์ขนนกนะคะ แต่ถ้าอุเมะไม่มี SP ที่ไม่ใช่มี ATK นะคะ ที่สูงพอในทีมนะคะ ก็จะไม่ได้ buff นี้เนาะ โอ้ใส่เป็น Attack หมดเลยเหรอ มันก็ไม่ใส่คีดิ น่าสนใจเหมือนกันเนาะ ใส่มิตามะ Attack อย่างนี้เหรอ ไปไหนแล้วลูก แล้วก็ตัวนี้นะคะ นี่ไงที่เอฟเฟกมาเนาะ ถ้า AOE มันจะแรงอยู่ที่ 41% เนาะ แล้วก็ตอน slash จะเป็น 108% นะคะ แต่ว่าตอน slash เนี่ย ถ้า HP ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยต่ำกว่า 60% นะคะ หรือว่า last of the enemy โอเค ใช่ ก็จะเพิ่มความเสียหายจากตรงนี้นะคะ 108% น่ะ ลบออกนะคะ เหลือเป็น 200% แทนนะคะ ก็คือตีหมู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ 41% จากนั้นถ้าเลือดน้อยปุ๊บ มันจะฟันปาดลงมา 200% นะคะ แต่ว่า 5 HP มากกว่า 60% เนาะ ตอนปาดฮิตสุดท้ายเนี่ย ก็จะเป็นแค่ 108% นั่นเองค่ะ น่าจะนะคะ จากที่อ่านข้อถกเถียงมานะคะ โอเค ในส่วนของตัวที่ 8 เนาะ ตัวอะไรวะ อ๋อ คาราเซเทนโงนะคะ เลเวล 1 เนาะ เพิ่มการแจมนะคะ ของพันธมิตรที่มี ATK สูงสุดแทนนะคะ แล้วก็เลเวลของสกิลนะคะ เลเวล 1 เนาะ ถ้าอัพไปถึงเลเวล 3 นะคะ จะเพิ่มโอกาสเรียกนะคะ เป็น 40% เนาะ เลเวล 5 ก็จะเรียกเป็น 50% ค่ะ เมื่อ auto battle นะคะ เมื่อใครกด auto เนาะ ก็จะ mark ศัตรูที่เลือดน้อยที่สุดนะคะ ของฝ่ายตรงข้ามนะ เวลาไปตีหรือเปล่า น่าจะใช่ เลเวล 2 นะคะ เมื่อฝั่งของเรานะคะ โจมตีปกติ จะเพิ่ม move bar ของตัวเองขึ้น 5% นะคะ อันนี้เป็นตัวเร่ง turn ตัวเอง โอ้ เอาแม่ชีละนุยมาเลี้ยงอีกแล้วเหรอเนี่ย เมื่อเริ่มโจมตีนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เมื่อเริ่ม turn ค่ะ ขออภัยนะคะทุกคน เดี๋ยวกันนะ เลเวล 3 เนาะ เอฟเฟกต์ล้างนะคะ จาก 90% นะคะ ก็เป็น 100% ในที่สุดก็ใส่ 100% มาสักทีจะเอา 90% มาทำไมนะคะ ทุกคนไม่เข้าใจเลย ตั้งแต่สมัยนมนานเก่าแก่แล้วนะคะ 90% เนี่ย เซตเปิดปะเนี่ย แล้วก็เลเวล 5 นะคะ ลบเอฟเฟกต์เกี่ยวกับ control effect หมดเลยนะคะ โอเค อันนี้มันเป็นสกิลล้างเนาะ ตัวนี้มันเป็นตัว Attack แล้วก็เป็นตัวล้าง buff ได้นะคะ แล้วก็เลเวล 3 นะคะ ไม่ใช่เลเวล 3 นะ สกิล 3 เวลาอัพขั้นนะคะ ที่เลเวล 3 เนาะ ก็จะมีการเรียกเพื่อนออกไปโจมตีด้วยนะคะ ถ้าเป็นเลเวล 3 ก็จะเป็น 40% นะคะ จากของเดิม 35% เลเวล 5 ก็กลายเป็น 50% นะคะ จากของเดิม 40% เนาะ ตัว R เหรอ อยากจะปั้นอยู่นะ ก็คิดว่า อันนี้ก็จะปั้นนะคะ เพราะยังไม่ได้ไปปาถั่วเลยค่ะทุกคน นี่ไง โอเคเนาะเวลาเนี่ย เวลานางออกไปตีปกตินะคะ ก็จะ 30% เนาะที่จะเรียกเพื่อนออกไปตีด้วยนะคะ โดยจะเรียกเพื่อนที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดนะคะ ATK เนาะ ถ้าเอาไปอยู่กับ นาง อุบุเมะ ก็จะกลายเป็นจุบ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 งงไปหมดนะคะทุกคน อันนี้มัน patch ของการตีปกตินี่นา patch พลังสามัคคีนะคะทุกคนก็คือรวมหัวช่วยกันตีนะคะ patch นี้ โอเคเนาะเลเวล2ก็จะเพิ่ม damage จาก 80 เป็น 90 นะคะ เพิ่มจากการเรียก 30 เป็น 40 เนาะ damage เป็น 100% แล้วก็เพิ่มเป็น 50% นะคะ เวลาออกไปโจมตีนั่นเอง ไม่แน่ใจว่าใช้หมาไฟแล้วเวลาโต้จะชวนออกไปด้วยไหม คิดว่าน่าจะชวนออกไปได้นะคะ ถ้าเวลาหมาไฟติดเนาะ ก็ลองดูนะคะ หมาไฟนี่ก็เอาแน่เอานอนกับมันไม่ได้ บางทีก็ติด บางทีก็ไม่ติด ฉันก็ไม่เข้าใจกับมิตามะมาเหมือนกันนะคะทุกคน โอเคเนาะ ตัวนี้ passive นะคะ เมื่อ ฝั่งของเรานะคะใช้ normal attack นะคะโจมตีปกตินะคะ จะมีการเพิ่มแถบบาร์ให้กับตัวเอง 5% แล้วก็เวลาเริ่ม turn นะคะ จะมีโอกาส 50% ที่จะ ลบ1นะคะ สถานะควบคุมนะคะ ออกจากตัวมันนั่นเองค่ะ remove ออกไปเลยเนาะ อ่านก่อน remove status และ effect cannot be removed ไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะ ระดับภาษานี้ก็นะ อันนี้จะเพิ่ม เวลาอัพก็จะเพิ่มเป็น 70% 100% นะคะ ก็จะเป็น 100% ที่จะลบล้างสถานะเวลาเริ่ม turn เนาะ โอเคค่ะ แล้วก็เมื่อไว้ฉันยังอัพไม่เต็มเลยเหรอเนี่ยลูก เมื่อนี้นะคะ อะไรวะ เมื่อ Blaze of Nature of Agility with the core enemy ไป อ๋อ จะลบสถานะให้เพื่อนด้วยนะคะ เวลาที่มีการ ลากเพื่อนไปตีนะคะ ว้าว ใช่ไหม skill 3นี่ไง เมื่อใช้ skill 3ปะ Daily Lock ใช่ ใช้ skill 3นะคะ แล้วก็ call เพื่อนได้นะคะ จะทำการลบ buff ให้กับ จะทำลบ การลบ buff ทั้งหมดนะคะ ที่ควบคุม all team นะคะ ว้าว แล้วก็ จะ remove control the random Mary ด้วย อ๋อ เวลาเลเวล5นะคะ เวลาเริ่ม turn ตัวเองนะคะ ก็จะลบ buff ให้ตัวเอง แล้วก็จะลบ buff ให้เพื่อนด้วยนะคะ อันนี้สุ่มเนาะ random นี่มันสารพัดประโยชน์ทั้ง Attack แล้วก็ Support นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการ Summon Attack โจมตีนะคะ ใส่ฝ่ายตรงข้ามเนาะ ก็มีโอกาสเรียกนะคะเป็น 50% เนาะที่เลเวล 5 เวลา call มานะคะ call ตัวที่ATK สูงที่สุดเนาะ damage จะเพิ่ม 20% ต่อการ KO Enemy Maximum 100% KO เหรอ ถ้ามีตัวที่ตายอยู่แล้วเวลาเรากด skill ตัวนี้ skill ตัวนี้ก็จะเพิ่มความแรงขึ้นไปอีกนะคะทุกคน น่าจะประมาณนั้น ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ผิดก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน โอเค อันนี้เป็นตัวที่ 9 แล้วเนาะ Tesso ของเรานะคะ เพิ่มจาก coin boost นะคะ จาก 8 เป็น 9 เนาะ แล้วก็เลเวล 3 นะคะ เพิ่มอัตราการติด debuff จาก 50% เป็น 100% แล้วก็ผล skill นะคะ ตัวนี้จาก 30% เป็น 40% เนาะ ตัว Tesso เหรอ เอ๊ Tesso คุณนะเมื่อกี้ลูกอยู่ไหนนะ เห็นแวบๆ นี่อ้าวหาย ไม่ ลูกไม่ Tesso Tesso ต้องปลุกก่อนไหมเนี่ย นี่ไง เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นเอฟเฟกต์ลด ATK ของฝ่ายตรงข้ามนะคะ โอ้ฉันก็ว่า ไม่ใช่ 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 Value Edible นี่คืออะไรนะ ไม่ใช่นะคะ ทุกคนคนละอย่างกันนะคะ นี่นะคะ ที่นางปรับมาเนาะก็จะเป็นตัวนี้ จาก 50% เป็น 100% นี่ไง 100% นะคะ ที่จะทำ debuff ใส่ฝ่ายตรงข้ามเนาะ ตัวนี้ 40% debuff อะไรนะ ฉันก็แปลไม่ออกเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน โอเคค่ะ น่าจะประมาณนั้น โอเค ตัวที่ 10 นะคะ ในระหว่าง auto battle จะปักได้ตัว HP สูงที่สุดของฝ่ายตรงข้ามนะคะ แล้วก็ skill level 3 เมื่อโจมตีตัวที่ติดได้ไว้จะได้รับลูกไฟคืน 1 ลูก เลเวล 5 ก็จะเพิ่มความเสียหายเมื่อติดได้ 30% นะคะ น้องได้แดงเหรอ นี่ไง น่าจะเป็น skill นี้นะคะ ไม่ได้ปลุกน้องเลยอะ นี่นะคะ ได้แดงเนาะ ก็กด skill 2 นะคะ ก็จะเวลา auto ก็จะเรียกปักตัวที่ HP สูงที่สุดเนาะ แล้วก็ตัวนี้เวลาตีนะคะ ก็จะได้ไฟคืนนะคะ 1 หน่วยเนาะ ก็จะเป็นการใช้ไฟ 2 ไฟแทน ก็ได้ไฟ 1 ประมาณนั้น น้องยังไม่ค่อยเก่งเลยอ่ะ แต่นางสวยนะคะว่าไม่ได้ สมัยนั้นนะเนาะ สมัยนั้นคือสมัยไหน สมัยที่ค่ายแดงเอามานะคะทุกคน ยังไม่ทันจะได้ปั้นน้องเลยอะ เซฟระเบิดไปแล้ว <laughs> ว่าจะปั้นอยู่นะคะทุกคน โอเคเนาะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับ 10 ตัวเนาะที่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ชุบตัวนะคะ เกิดใหม่นะคะทุกคน จากดูๆแล้ว patch นี้น่าจะเป็น patch อวยอาราคาวะ แล้วก็อวยทีมตีปกตินะคะ แล้วก็การช่วยเหลือการ co-op ตีเนาะ ก็เป็นทีม patch สามัคคีนะคะ อย่างที่ว่าไป นะคะ โอเคค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง AJUMMAS Channel นั่นเองค่ะ แล้วก็ฝากแฟนเพจนะคะ Facebook AjumMA Channel ด้วยนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะ ทางนั้นก็ลงคลิปเหมือนกันเนาะ โอเคค่ะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ แล้วก็อยากรับชมคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ Onmyoji Global อีก แล้วก็สามารถไปเลือกชมได้ที่ playlist Onmyoji Global ได้เลยนะคะ ในช่องนัดก็มีการจัดวิดีโอเป็นหมวดหมู่เนาะ ใครอยากชอบดูเรื่องไหนก็สามารถไปกดไลค์ที่ playlist ต่างๆได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันยอง